ต่อไปข้อ สิบสี่ เขาเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ว่าถ้าเกิดแกนตั้งเป็นอัตราค่าจ้างคือราคาค่าจ้างนะ และแกนนอนคือ จำนวนการทำงานเป็นชั่วโมงเป็นวันเนี่ย หากรัฐบาลต้องการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำอัตราค่าจ้างที่กำหนดจะต้องเป็นอย่างไร รัฐบาลมากำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำก็คือรัฐบาลต้องการ ให้ค่าจ้างมันแพงขึ้น คำว่าให้มันแพงขึ้นก็คือให้มันสูงกว่าราคาดุลยภาพ นี่คือราคาดุลยภาพอยู่ที่ พี สาม ใช่ไหม ก็ต้องสูงกว่า โอ พี สาม มีไหมข้อตอบ โอ พี สาม มีป่ะ สูงกว่า โอ พี สาม ดังนั้นข้อ สิบสี่ ตอบคอควายสูงกว่า โอ พี สาม คือมันพูดถึงขั้นสูงขั้นต่ำให้เรานึกถึงจุดดุลยภาพเป็นหลักเลยว่ามันจะสูงกว่าหรือต่ำกว่า ให้มองจุดดุลยภาพเป็นหลัก